รู้สึกว่าตัวเองฟันเกครับฟันซ้อนกันแล้วรู้สึกยิ้มไม่สวยยิ้มไม่มั่นใจก็ประทับใจตั้งแต่เข้ามาเลยครับคือบริการดีมีการแนะนำที่ดีให้ข้อมูลที่ครบถ้วนครับ
ที่นี่นะคะหนูรู้สึกว่ามันสะอาดค่ะแล้วก็จุดเด่นก็คือจะมีพนักงานที่นี่นะคะเป็นกันเองค่ะแล้วก็พี่ๆน่ารักค่ะแล้วก็มีการบริการที่ดีค่ะแล้วก็มีการโทรถามไถ่ตอนที่จะมีการนัดทำฟันหรือว่าในการทำฟันไปแล้วอย่างนี้ค่ะ
ก็อย่างอย่างส่วนตัวครับรู้สึกกลัวการมาหาหมอครั้งแรกๆที่มาทำก็คือรู้สึกอาจจะมีเจ็บบ้างครั้งแรกๆแต่หลังจากนั้นก็คือไม่รู้ไม่รู้สึกเลยเวลามาเปลี่ยนยางหรือว่ามาทำอื่นเนี่ยครับไม่รู้สึกเจ็บเลยมือหมอน่าจะเบาด้วยครับ
คุณหมอแล้วก็พี่ๆพนักงานให้ความเป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ใจดีค่ะ
บรรยากาศภายในคลินิกก็โอเค คุณหมอก็ใจดี ก็พี่ๆพนักงานทุกคนก็น่ารักดีค่ะ
ครับแล้วก็การสบฟันดีขึ้นครับผมการยิ้มการอะไรก็กล้าแสดงออกมากขึ้นกล้ายิ้มมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกครับครั้งแรกคือเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเลยแต่พอเราจัดไปแล้วเรารู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นกล้าที่จะพบปะผู้คนหรือยิ้มให้เขาคุยกับเขา
ถ้าสนใจที่จะจัดฟันแนะนำมาที่นี่มีบริการดีค่ะเอาใจใส่ด้วย
ก็แนะนำที่คลินิกนี้เลยค่ะ คลินิก Dental Image นะคะ คุณหมอใจดี คุณหมอมือเบามาก แล้วก็พี่ๆพนักงานก็ใจดีมากๆเลยค่ะ